แล้วก็ EP นี้ท่านผู้ชม เรามีสมาชิกเพิ่มขึ้นอีก2คนท่านผู้ชม ก็คือคุณ DXD 6333333 แล้วโทรออกไม่ใช่ <laughs> อย่างกับทีวีไดเรกมีใครทันบ้างอะยุคนี้ทีวีไดเรกอะยุคผมแบบทีวีไดเรกก็คือแบบทั่วบ้านทั่วเมืองอะมีทั้งแบบเครื่องดูดฝุ่นอะไรเอ่ยเยอะแยะไปหมด น้อง DXD ตอบมาว่าผมขอตัวละครผู้ชายอยู่คนเดียวบ้าน2ชั้นนะใกล้ๆแหล่งน้ำขอต้นไม้มากๆได้ไหมครับพอดีเป็นคนชอบดองคลิปนะเพิ่งมาทันพอดี แล้วก็น้องขอเป็นชื่อ Stamp Studio คนนี้แบบชายชาตรีของจริงอะ มา นี่ชายชาตรีเลยที่ต้องเป็นชายชาตรี กำลังเดินไปบ้านกำลังเดินกลับบ้านซึ่งบ้านเป็นบ้านตรงนี้นะแล้วก็ ทำเป็นรั้วดีกว่าทำเป็นรั้วดีกว่า แต่ว่าผมจะลองมาทำเป็นรั้วแบบนี้ดูแล้วกันขอทำทางเข้าก่อน ขอทำทางเข้าก่อนแล้วก็เป็นรั้ว แบบนี้ ฟึบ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  โอเคดูดี ดูดีเลยแหละขอต้นไม้เยอะๆใช่ไหมไม่ใช่ปัญหา เอาต้นนี้เลยต้นไม้เยอะๆ แต่ถ้าเยอะไปมันจะไม่สวยเพราะฉะนั้นอาจจะต้องตัดด้วย เก้าอี้ ชึบ แล้วก็ต้นไม้ต้นเดิมนะผู้ชมที่ผมชอบมากๆก็คือต้นนี้ โอเคมีต้นไม้ปิดบ้านแบบปิดไปเลยอะ่ะ แล้วก็ขอต้นไม้เยอะๆ เอาเป็นแบบ ต้นไม้แบบนี้แล้วกัน เพราะว่าอันนี้น่าจะเป็นต้นไม้สุดละที่เหลือมันเป็นดอกไม้อะเอาติดไฟทั้งชั้นบนและชั้นล่าง วางไว้เลย วางไว้เลยตรงนี้อาจจะอยากปักกิ่งปักชำนะ สวย สวยแบบสวยครับอาจจะมีเก้าอี้เพิ่มสักนิดนึงนะ ตรงนี้แล้วก็ดอกไม้ตรงนี้ โอเค ไม่ผมว่าเจ๋งผมว่าแจ๋ว ติดไฟด้วยติดไฟด้วย ติดไฟด้วย แล้วก็ตรงนี้ มันเป็นหัวมุมซอยก็ต้องมีไฟ เราสามารถแทรกต้นไม้ในบ้านเขาอีกได้ปะ ไม่ได้แล้วเหรอ เต็มไปหมดแล้วอะ โอเคดีขึ้น